ในวันนี้พวกเราสองคนผมกับซูโรกำลังเผชิญหน้าตาต่อตาฟันต่อฟัน และนี่ก็คือ challenge ของพวกเรา ซึ่งมันก็คือการแข่งขันขุดหากวางจาก 99 Nights in the Forest พวกเราต้องขุด ขุด ขุดยิ่งเราขุดมากเท่าไหร่ เรายิ่งเจอสมบัติใครก็ตามที่หากวางระดับ limited ultra rare เจอ คนนั้นจะเป็นฝ่ายชนะ ใครที่เชียร์ผมไอ้เทาเขียนเบอร์1ใครเชียร์ไอซูโรเขียนเบอร์2และที่สำคัญเลยขอกำลังใจโดยการกดไลค์คลิปนี้โคนไลค์โคนแชร์ให้ถึง 1,000 ไลค์ 1,000 แชร์ด้วย ถ้าคุณไม่ยอมกดคุณเป็นเกย์พร้อมแล้วไปดูและนี่ก็คือครั้งแรกของผมกับซูโรครับในการแข่งขันขุด Mining Digging Challenge ฮะ
โอ้ my god แข่งกันขุดแข่งกันขุดขุดไวขุดเร็วขุดช้าขุดไวขุดเหมือนกัน
เดี๋ยวก็รู้ว่าวันนี้เนี่ยนอกจากแข่งขันสร้างไปแล้ว รอบนี้แข่งขันขุด คุณก็รู้ว่าใครเป็นฝ่ายชนะ บอกเลยใครเชียร์ผม
โอ้โห
ไม่ผิดหวังแน่นอน
โอ้เรื่องขุดเนี่ยไว้ใจผมเนี่ยยอดนักขุดผมขุดมาแล้วมากมาย
เดี๋ยวอธิบายก่อน อย่างแรกนะครับ เราจะมี2ฝั่งฝั่งซ้ายของผมฝั่งขวาของซูโร ใครก็ตามที่หาสมบัติเจอ เราสามารถเอาสมบัติเนี่ยมาขายกับไอ้เจ้าหน้าเป๋อป่องคนนี้ได้
เฮ้ยเปิดป่องเปิดป่องนี่แน่เปิดป่อง
ไม่ใช่ เห็นหน้าตาแบบนี้ คิ้วหนาหนาคิ้วหนาเตอะแต่ว่าเขาคือเศรษฐีจากดูไบเลยด้วย
โอ้โห ดูไบเลยเหรอ ดูไบได้ยังไงเนี่ยตบไปทีนึง
แน่นอน ดูเจ้าหมอนี่เอาสินค้ามาขายดิ มีแบบว่าพวกกากไปยันเทพ
อุ้ยพูดกากกันเทพแล้วก็มีของสุดโกงเหรอ
แล้วก็มีอะไรเนี่ย ใช่ ว้าว
เดี๋ยวนะที่มัน
นี่คือจำนวนเงินที่เราต้องใช้
เดี๋ยวลูกธนูบ้าอะไร 9,500 เนี่ยโคตรแพงเลย
<laughs> ไม่รู้ว่ะ
ไม่รู้อ่ะกูเอาพวกฟรีก่อนเลย
แต่ว่า ฟรีกูได้มาแล้วกูได้มาแล้ว สวยสวย
อะไรเนี่ย dirt shovel เฮ้ยดู
เริ่มเลยดีกว่าอย่ามัวช้า
ไอ้เท้าเดี๋ยวดูกู มึงใช้หนึ่งพั่วกูใช้วิชาดาบสองพั่วว่ะ วิชาสองพั่ว
เอาดีกว่าฝั่งผมโห เริ่มจากระดับกากก่อนเหรอระดับหินระดับดินจะมีอะไรบ้างเนี่ยโอเคขุดก็ขุดวะผมไม่รู้ว่าเราเจออะไรบ้างแต่ว่าให้ผมเดานะผมว่าผมต้องได้กวางของดีแน่นอนกวางของเราเนี่ยมันต้องไม่เป็นสองรองใครเว้ยเฮ้ยเราต้องขุดเหมือนหาเพชรหาเหล็กปะเนี่ย แบบขุดตามสไตล์เก่าไมค์คราฟอะใช่ปะเนี่ยเฮ้ยไม่เจอเลย
บอกเลยว่าได้ผมจะชนะโอ้ยแล้วแต่ขุดมันลึกขนาดนี้เราไปวันนี้ไม่เจอเดี๋ยวเราว่าเราต้อง ทางตรงคือทางที่ดีที่สุด <laughs> ยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งเคย อย่าไว้โอ้ my god อะไรเราเจอกวางที่บอกแล้วนี่คือสมบัติของเราที่จะเอาไปจัดการในเทาในวันนี้โอ้ยดี ผมเก็บ เลย ไปขิงมันดีกว่า
โอ้ยไม่เจออะไรเลยไม่ได้การละผมว่าเราต้องดิ่งปะเนี่ยดิ่งมาสุธา เอาเว้ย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  มาวะ ฮะ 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 ไม่ได้ดิ่งไงเนี่ยไม่เจอโอ้ดวงซวยเกินโอ้โหเจอ bedrock ไม่เจออะไรเลยหรือว่าผมดวงซวยจัดวะได้กินผมได้กินผมเจอแล้วผมได้กินต้องเป็นกวางดีแน่นอน กวางใส่แว่น มันจะขายได้แพงจริงเหรอวะ เอาก็เอาวะโอ้โห baby block กูยังชอบเลยขึ้นมาเรียบร้อยโหโหโห โอ้โห ดูจะหมอนั่นดิ ไม่สนไม่สบตา
อะไรอะไรเราดูกูดิดูกูมีกวางทอดกลัวมาขายเลยละกัน
อะไรมึงโยนไปให้มันดิโยนไปให้มันดิ
เออนี่กูได้มาเพียบเลย
ว้าว 190 บาท190โกยอะไร
เด้ อะไรอะไรมีเท่ากูเปล่าเด้มีอีก 100เว้ยนี่เอาไปอีกเอาไปอีกกำลังประเมินราคากำลังประเมินราคา
100
เด
โอ้ยรวมทั้งห้มดทั้งสิ้นเท่าไหร่เนี่ย200 200 500 ว้าว
เออ
มีเงินไม่พอซื้อใหม่อะเนี่ยดูพี่ดูพี่ดูพี่
อะไรก็ตั้ง500นะเว้ย
บล็อก ว้าวแจ็คพอตเฮ้ย
โอ้ยอะไรกูขโมย
เฮ้ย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  สาวิแจ็คพอตอีกรอบไป ว้า
โอ้ยอะไรวะเนี่ยทำได้อะไรวะ
ว อีกรอบไป baby แล้วไงล่ะผมของดีอ่ะ
วาย
400อะไรผมก็จะรวมราคานะครับ
วาย
3,000 โอ้โห4,000
แต่ผมซื้อพวกหินได้แล้วนะเด้เอามาเลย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 
ขอบคุณวันหลังไม่ต้อง
ไปแล้วไปแล้วจ้าไม่อยู่กับคนกากแบบนี้หรอก
แต่เดี๋ยวก่อนไอ้ฟ้า
อะไร
มันยังมีหนึ่งเคล็ดลับเราสามารถแข่งกันท้า 1-1 ได้เว้ยถ้า monster ที่เราขุดได้มาเนี่ยสามารถชนะในการแข่งขัน mob battle ได้คนที่เป็นฝ่ายชนะจะสามารถปล้นเงินฝั่งตรงข้ามได้หมดเลย
อ้าวมาดิแข่งเลยปะล่ะรอบเนี้ย
เอาเลยปะล่ะ
เอาเลยปะล่ะ
ตามมาด้านหลังผมเดิมพันด้วยทั้งหมด 4,500 coin เพื่อแลกกับ 300 coin ที่ไอ้ฟ้ามี
300ละอะไรมีเป็นพันเลยเว้ย
ของผม baby ส่วนของไอ้ซูโรเป็นแบบว่ากวางปกติพร้อมยัง
มาดิพร้อมแล้วเว้ย
เผชิญหน้าทางการสัตว์มันเลยลูกพ่อ
ไอ้กวางเบบี้จะมาสู้กับกวางระดับ legendary ร่างราชาได้ยังไงไอ้กวางทารกตายซะเถอะแกต้องเสีย
Give me my money Give me my money Give me give give me เอา เกียน
ไม่ให้เว้ยอะไรขี้โกง
โอเคก็รู้เรื่องแค่นั้นแหละของในกล่อง ว้าวอะไรวะเนี่ยหรือว่ารอบสองมันจะมีอีเวนต์พิเศษเหรอ
นี่คืออะไรอ่ะ
อะไรวะไอ้ฟ้าถืออะไรอ่ะลูกตรงลูกตุ้ม
ลูกตุ้มเว้ยลูกตุ้มเว้ยกูขุดละไปละ
<laughs> ก็มาดิวะเอาบ้างวะรอบนี้ที่ขุดของทำเราอัปเกรดเป็นระดับขั้นหินผมบอกเลยนะว่าไม่มีทางที่ผมจะแพ้อีกต่อไป กว่าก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 า
เอ ผมเนี่ยบอกแล้วว่าวันนี้มาเพื่อชนะจริงๆด้วย เมื่อกี้มันชนะผมเพราะมันขี้โกงแล้วผมไม่ให้คอยมันด้วยตอนนี้ยังไงเราก็มีคอยมากกว่ามันถ้าเราเจอสมบัติดีๆสักอันเราชนะแล้วเนี่ยโอ้ นี่ไงพูดถึงอะไรเนี่ยขี้ทองคำอุ้ยขี้ทองคำเก็บก่อนแล้วกันรู้สึกว่ามันน่าจะมีค่ามากมาย โอ้ยแล้วก็มีอะไรมีกวางธรรมดากับกวางล่าสุดยอดอุ้ยเท่านี้ก็รวยแล้วป้าโอ้เก็บเลยเก็บเลยฟ้าไม่หมดฟ้าไม่หมดทุบทุบโอ้ยบอกเลยว่ารอบนี้นี่แหละชนะแน่นอนละ ดีดีดีง่ายหมด
ขุดทางตรงบ้าง ไม่เจอ อย่าบอกนะว่าเราต้องดิ่งพระสุธาอย่างเดียวเลยอะดิ่งก็ดิ่งวะดิ่งก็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 ดิ่งเนี่ยทีนี้ดิ่งไม่เจอกูอะ ฮัลโหล ฮัลโหลบอ โอ้ผมเจอกวางเฮอเลอร์ว่ะล่างเลือดแล้วก็มีอะไรเนี่ยสุนัขจิ้งจอก ราคาแพงปะเนี่ย ไม่รู้อ่ะ มา โอเคคอยเรามีเยอะแล้วว่ะเราต้องหากล่องอุ้ยผมรู้แล้วที่มันให้กล่องมาเพราะเราเอากล่องไปเก็บทองไงเออใช่ โอเคขออนุญาตทิ้ง เงินเราเยอะจัดด้วยคุณผู้ชมเอาทองเอาเงินเก็บสักเล็กน้อยถึงปานกลาง เรียบร้อยแล้วก็ไปขายเอ้ย อะไรเนี่ยที่คุณขุดลึงไปอ่ะโว้วโว้วโว้วถืออะไรวะ โว้วไอ้ซูเองถืออะไรเมื่อกี้ตัวอะไรสีชมพูอ่ะ
อะไรอะไรก็ถือนี่ไงถือปีศาจปีศาจยักษ์ปีศาจปลาบึกปีศาจ
ว้าวว้าวว้าวจากนั้นตามผมบ้าแล้วผมมี เดียบ็อก ระดับ horror เอาไปขายก่อนรวยๆหน่อย แจ็คพอตอีกแล้ว
ไอ้เทา อันนี้ยังขายแล้วเหรอ ฮะได้เท่าไหร่อ่ะ
2,000นะทำไปได้น้องๆโอ้โห ดวงผมดีจัดเลย
ร้อยเท่าดูดูดูกูดูกู
อะไร
วิชาแยกล่างงบ วิชาแยกล่าง
มึงปั๊มหรอโกงขายดิขายดิขายดิ
งบ กูขายหมดเลยกูขายหมดเลย
11 ชิ้นบ้า บ้า บ้า
อะไร อะไรของค่าน้ำปลาอะไร5,300โอ้โหโอ้รวยรวยยังเมียเดียบออีก3 อันโอ้รวยโอ้ย800โอ้ มีประมาณ 8-9 พันแล้วตอนนี้ รวยจัดรวยจัดอุ้ย 8-9 พันซื้ออะไรได้บ้างเนี่ยอู้ซื้อได้หมดเลยดิว่า
ตามสบายตามสบายขออนุญาตหาครับกล่องก่อนดีกว่าเก็บเงินเว้ยลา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  ลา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 
เฮ้ยเป็นอะไรฮะเป็นอะไรเฮ้ย
มันไม่รู้ว่าผมขโมยเงิน
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวมันขโมยเงินนี่หว่า
ของผมครับของผมครับของผมครับอย่ายุ่งครับอย่ายุ่งครับอย่ายุ่งครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูมาขโมยก็ได้ตังค์กูอยู่แล้ว กูว่ากูซื้ออันนี้เลยดีกว่าว่ะคืออะไรไม่รู้อ่ะ
เปวัดอะไรอ่ะ
เราได้ส่งการกันไหม
สงกรานต์แล้ววะ ทำอะไรไอ้ตัว เจ็บเจ็บ
เป็นไงเป็นไงเท่เปล่าเท่เปล่า โอ้ยพอดีนี่มันของคนรวยน้อง
โอ้
มาดิมาดิมาดิกู ปลอดภัยแล้วปลอดภัยแล้ว
ใช่แล้วอีเวนต์แรกของเราที่ต้องแข่งกันก็คือการป้องกันฐาน
ปลอดภัยแล้วเหี้ยปลอดภัยแล้ว
โอ้ยลูกตุ้มเหรอลูกตุ้มแล้วไงวะพี่เนี่ยเขาเรียกว่าอะไร กงรั้วเหล็กเว้ยรั้วหนามเว้ยแกพร้อมยังไงซูโร
ฉันพร้อมแล้วเฮ้ยเรามาดิฉันไม่กลัวแกหรอก
ถ้างั้นก็อีเวนต์เริ่ม โอ้โห my god ว้าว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 
monster แค่นี้ทำอะไรฉันไม่ได้หรอก
ว้าวว้าวว้าว กระจอกกระจอกกระจอกยิงเลยพวกเราบุเราจัดการ โอ้ไป
เอาล่ะ มีป้อมปืนด้วย
ว้าว โอ้ ไอ้ป้าไหวไหมเอ็งไหวไหมเนี่ยน้อง
โอ้ไหวอยู่เพื่อน
ของกูตายหมดแล้วนะเว้ย
กูก็ตายตายตายอยู่ตายอยู่ตายอยู่นี่แหละ
อะไรเนี่ยป้องกันหายังไงให้ซอมบี้เข้าไปได้เนี่ย
มันเข้าไปเอง เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
เย้อีเวนต์แรกผมชนะโว้ย
อะไรวะ
เรียบร้อยไปละเปิดก่อนให้ปูดรอบนี้ฝั่ง iron โหแต่ iron ขุดช้ามากเลยว่ะผมน่าจะซื้อ diamond มาเลยเนี่ยน่าจะคุ้มกว่า ปล่อยขี้แพ้ไปแล้วกันเราชนะอยู่แล้วง่ายเฮ้ยผมขุดดิ่งมาตั้งนานแล้วไม่เจอเลยนี่ผมดวงดีจริงปะวะเนี่ยขอหน่อยเถอะขุดโอ้โหขุดนานมากรอบนี้เฮ้ยผมน่าซื้อทองมันก็ได้ diamond my god มันมาแล้วว่ารอบนี้ของดี
คนเด่งคนเด่งรอบนี้เราต้องชนะมันเว้ย บอกเลยว่ารอบนี้ต้องเจอของดี นี่ไง สองหัวด้วยบอกเลยราคาน่าจะ10 ล้านเลยรวยแล้วเราจะได้ซื้อของ full set
ผมว่ารอบนี้ราคามันต้องแพงชัวร์เอามาเลย ประมาณน่า 3-4 ล้านได้อะดูจากทรงแล้ว <laughs> แบบว่าไม่ต้องลงทุนอะไรนะ SMP 500 อะไรอย่างเงี้ยเอ้ย
ว้า
เลือน
อะไรอะไรเอสเบียร้อยเนี่ยเอาขยะไปเอาขยะมาทิ้งไว้
อะไรมันตกลงมาบนหัววะเฮ้ยอันนี้ดูหมิ่นมะเนี่ย
ไอ้กระจอกไอ้จอกไอ้จอกไปแล้วไปละ
ดูหมิ่นเกินดูหมิ่นเกินไอ้น้องอะไรของเองเนี่ยน้อง
เรา กูไปส่งก่อนละ โอ้ย1,800 1,800นั่นแน่อย่าเพิ่งมายุ่งอย่าเพิ่งมายุ่ง
ขอขายด้วยได้ไหมน้อง
1,800ว่า
1,800 บ้าอะไร1 บาทไอ้กระจอกโอ้ยอย่ายิงเก็บเหรียญไปเร็ว
กู
โอ้ตายโอ้ แล้วแต่เองขายตัวอะไรเนี่ยทำไมได้แค่1 บาทเนี่ยตัวละ
นี่ไงสองหัวเลยเฮ้ยเปล่า
สองคนจะมาสู้อะไรกับไดมอนนิกวะว้าว
demonic อะไรไม่รู้แต่กูซื้อปืนแล้วนะ
แล้วไงใครเค โอ้โหแจ็คพอต
โอ้ยอะไรวะเนี่ย
อ่ะอีกชิ้นหนึ่งดิเปิดแจ็คพอตอีกรอบหนึ่ง
แจ็คพอตแจ็คพอต
โอ้ไม่ว่ะ
พอตจัดพอตจัด
ก็ได้อยู่ก็ไม่ได้ราคาไม่ได้แย่ เอา easy
อะไรวะเนี่ยแต่ไม่เป็นไรกูมี laser gun เว้ย
เลเซอร์กันได้แล้วก็ชุดเกราะได้สวยสวยจัดสวยจัด สวยจัดสวยจัดชุดกันได้แล้วก็ดีเลยกันคุณผู้ชมไหนๆก็ได้ละ diamond ของที่แบบไม่จำเป็นเราโยนทิ้งเลยแล้วกันนะ แล้วก็ปืน oh my god ปืนอะไรวะ อะไรทำอะไร ไปดีกว่า
ว่ามันน่าจะเป็นปืนทางการแพทย์เอาไว้ตรวจมะเร็งลำไส้อะไรอย่างงี้หรือเปล่า
ไม่มีอ่ะไม่มีอ่ะไม่มีอ่ะ
เฮ้ย
ตะกี้มึงทำอะไรกูไว้ได้ซูโร
ไปขุด ไปขุดดีกว่าอะไร ฮะ
อ้าวถูกไม่ใช่เหรอวะ
เฮ้ยไปขุดต่อดีกว่า
ซู ไหนๆก็ไหนแล้วเรามี diamond shovel หรอรอบนี้ทองก็สบายดิอุ้ยไวไวจริงไวจริงแต่เดี๋ยวถ้าเรามีปืนแล้วเราไม่ใช้ปืนวะ โอ้ โห โห้
โอ โอ้เพื่อโคตรดีเลย
โอ้ดีจริง
ไปก่อน
สบายโว้ ผมเจอแบบว่าเอเลี่ยน ว้าวต้องดีแน่ๆต้องดีแน่ๆต้องดีแน่ๆ
แต่ผมเจอตัวเงินตัวทอง
ฮะ อะไร คุณเป็นอะไร คุณโชว์มาดิ
กูยิงใส่มึง เผื่อมึงจะได้หายไปจากโลกไปนี้ดูกูดิ
อะไรครับของฉันเนี่ยของฉันคือระดับแบบว่าเอเลี่ยนเดียวในที่ไหนเดอะฟอร์เรสเลยนะเว้ย
ของกูระดับทองจำนวนมากเลยว่ะ
ไหน
ดูทองจำนวนมาก
โอ้
ดูทองจำนวนมาก
แค่สีทอง1 บาทไป ว้าว
อู้มาแล้ว1,700อู้มาแล้ว1,700เอาไปอีกเอาไปอีกมาเลย1,700เหรอ1,700เหรอเอาไปอีก
200
เอาไปอีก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 
มันเยอะจังวะ
อีกสายอย่างงี้
1 บาทอ่ะ1 บาทชัวร์1 บาท
มาแน่นอน
โอ้ไม่ว่ะ
เอาไปเลยหมดเลยอ่ะ2 ชิ้นอ่ะ
1 บาทว้าว โอ้แจ็คพอต ของผมนี่ได้นี่มาเว้ยเดียเอเลี่ยน
อะไรเดียเอเลี่ยนอะไร
เอาไป5 ชิ้นเลย ทีเดียว
อ่ะกี่บาทกี่บาทเดียเอเลี่ยนอะกี่บาทฮะ
มาโว้ย6 6 6 6ว้า
อะไรวะเนี่ยโกง
ว้า โอ้7,000ว้าวโอ้รวยโอ้เก็บเงินก่อนเก็บเงินก่อน
ยี
ไหนๆก็ไหนแล้วผมอยากรู้ว่าระหว่างของผมเนี่ยเอเลี่ยนกับของไอ้ฟ้าสีทองใครเป็นฝ่ายชนะวะดีกีระดับเอเลี่ยนเฮ้อกับไอ้ golden deer มันสู้กันไม่ได้อยู่แล้ว Let's go น้อง
มาแน่ กูยิงลำแสงสีแดงเข้าไปก่อน
โอ้โหทำไมมันไม่มีการปล่อยเลเซอร์วะมันซัดกันแต่ปกติแล้วน่ะ แล้วไง
ตรงนี้ อ้าวยิงผิดตัว
<laughs> เลย
ยังเหลือกูเว้ยยังเหลือกูในสนามเหลือกูในสนามอ้าว เรื่องเบอร์มาจากไหนวะเนี่ย
ขออนุญาตไปด่านต่อไปเลยแล้วกันนะครับ
โอ้ยขี้โกง
พี่อย่างของแท้อย่างตึงอ่ะโอ้ฮะ เองมีชีวิตเหรอมีชีวิตเหรอมี
ยิงสตัน
เกิน
สตัน
เกิน เกินไป
ตัน ไปไหน ไปไหน
ปืนตกปืนตกปืนตก
โดน
กูล่าเอเลี่ยนช่วยหน่อยเอเลี่ยนช่วยหน่อยเอเลี่ยนเอเลี่ยนฮัลโหลเอเลี่ยน
จะหนีไปไหน ไอ้เท่ามึงจะหนีไปไหนอ่ะอย่าพยายามก็สองหัวเว้ยอย่าพยายามสองหัว อย่าพยายามเอ้า ไปไหนไปไหนไปไหนมาดิ
กูซื้อเลย
ทำไมกูยิงไม่ได้
ไปแล้วไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า
ลูกบอล
ไอ้กระจากวันนี้วันดีว่ะผมทำอะไรก็ชนะหมดเลยอ่ะเนี่ยฟ้าแพ้เนี่ย 100% แพ้เนี่ยใครเชียร์ผมไม่ผิดหวังอยู่แล้ว แล้วดูเหมือนว่าเราเจอกับโอ้ เฟรมแบบร่างอัปเกรดเหรอนี่มัน The Hell Deer ด้วยว่ะของแท้
รอบนี้แหละเราจะกำจัดไอ้เทาทิ้งซะ เราไม่ยอมให้มันมาข่มเหงเราอีกต่อไปแล้วรอบนี้แหละ ว่าอะไรเนี่ย อะไรวะเนี่ยโอ้ตัวโคตรกระปุกกระปิกเลยมันจะไม่รอดจริงหรอ เอามาก่อนแล้วกันอ้าวอ้าวอ้าวมันมีชีวิตมีชีวิตอ้าว อ้าว อ้าว
อะไรวะลายฟ้ามันแตกได้ยังไงวะน่ะ ไม่รู้ละรีบขึ้นไปดีกว่าเรา ไอซูมารอในช็อปก่อนเหรอพี่ได้ตัวนี้มาน้องได้ตัวไหน
กูไม่ได้สักตัวเลยเพื่อน
ใช่เหรอ
ไงกูเอาของมึงไปขายละ
อ้าวไม่เป็นไร
กูขายเลย อะไร
ขอบคุณ
เอาเฮ้ยเอามาเอามาเอามา ไม่เป็นไรกูยังมีได้อยู่กูยังมีเบบี้อยู่
ไปแล้วรวยจัดอ่ะ
โอ้อะไรวะเนี่ย
เอา ละผมว่าเหลือแค่อันเดียวที่ต้องไปยังตำแหน่งนั่นคืออันสุดท้าย
อะไรวะเนี่ยเอ้ย ได้กูซื้อบ้าง
มาดิมาดิ ไม่ได้ขนามือหรอกนะ ว้าว โห ไม่ ของแร่ผมได้ของแร่
รอบนี้เลยเรามันต้องเป็นของดีแน่นอนโอ้ my god ของดีจริงด้วยดูนี่มันเป็นกอริลลายักษ์มันตัวใหญ่มากเลยอ่ะเฮ้ยเราขุดเลยเราว้าวอีกแล้วอีกแล้วอย่าเดี๋ยวก็มา อ้าว
ใครเขาเป็นไรวะ ไอ้ฟ้าไหวไหมเนี่ยน้อง
แต่ได้รู้กูได้ของดีแล้วแค่นั้นแหละ
ของดีคืออะไรอ่ะ เฮ้ยเอ้า เอ้า
ฉันไม่ไหวต่อไปแล้ว
มึงฆ่าสุลต่านทำไม
จะฆ่ามึงด้วย
เอามาดิ Final Battle Final Battle
Final battle Final battle
ปืนไม่ใช้ยากว่ะ
Final battle Final battle เฮ้ยกูชนะแล้วเว้ย
เกลียนไม่รู้ล่ะแต่ว่าผมรู้สึกว่าผมชนะนะรู้สึกอย่างนั้นนะ
ชนะอ๋อชนะอ๋อก็มาดิ
ลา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 
เฮ้ยยังไม่เดินนะ3-3เว้ย3-3เว้ย3-3มาดิมาดิ
โอ้ เลิกผมชนะเว้ยไม่รู้ละไปละ
อะไรกูชนะ